ขอองค์พญาครุฑเด้อที่อยู่กับพี่คนนี้เด้ออย่าเสียชมันลงได้ลงเลยได้อย่ามากอย่ามากเตชมันอย่ามากอย่ามากเตมาเลชมันอย่ามากเตมากเตชมันอย่ามากเฮมากเตเสมากอย่ามากเตชมันอย่ามากอย่ามากโอมาเฮียเสมาอย่ามากเสมาชมากอย่าชมันโอม เฮียมากเตชมันอย่ามาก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 ชมัน เออเจ้าพ่อหลักเมืองสระบุรีด้วยเด้อลงได้ลงเลย ทุกคน มารับพรเจ้าพ่อหลักเมืองสระบุรีมาลงเรียบร้อยแล้วนี่ของแท้มาดูหน้าเร็ว
ขนลุกเลย
ของแท้ลุงเลยเนี่ย พอให้พอทุกคนด้วยเด้อโอ้โห โอ้ย
คนครั้งหนึ่ง รอบพ้นจากทุกภัยดวงมัน ทุกคนเลย
โอ้
เฮ้ย
สา
สาธุสาธุโตโพ เรียบร้อย ทุกคนร้องไห้หมดเลยนะครับดูนะครับเนี่ยครับ ก็ พ่ออยากลงอยากบอกอะไรลูกหลานไหมเล่า เรียบร้อย
ไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว พี่พี่ไม่ต้องขออะไรผมหรอก
ไม่ต้องเสริมดวงอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องมาโถไปเลยไม่ต้องเสิร์ฟอะไรแค่นั้นแหละครับขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับแค่นั้นแหละ